สวัสดีครับท่านนะครับยินดีเข้าสู่ช่องของผม Affan Yanya ครับ เดี๋ยวเรา พาไปดู คือแบบว่า แบบเหมือนที่สถานที่ท่องเที่ยวนะเดี๋ยวจะพาไปครับเดี๋ยวไปเจอครับเดี๋ยวไปมา โอเคตอนนี้เราก็กำลังเดินทางขึ้นนะครับ ตรงนี้ครับ คือแบบตรงนี้เรียกว่าที่สถานที่ท่องเที่ยวได้เลยครับ แต่ผม วันนี้ครับ เราเจอต้นไม้อันแรกครับ ที่เรียกว่าสวยที่สุดในโลกครับ ก็คือต้นไม้ลานังครับ ซึ่งตอนนี้ครับ ผมก็อยู่บนนี้ครับ จากนั้นสวยมาก เดี๋ยวเราก็จะไป ดูบรรยากาศนะครับ ก็ตอนนี้บรรยากาศคือ ตรงนั้นมันก็คือแบบดวงอาทิตย์ตกครับ มันเป็นดวงอาทิตย์ตกครับ เดี๋ยวผมก็ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ยังกำลังตกอยู่ ผมไม่เห็นแล้วครับ มันบังภูเขา คือแบบว่าตอนนี้เราก็ รีบใช่ไหมจะไปถ่าย ต่อที่อื่นใช่ไหม ใช่ โอเคครับ เดี๋ยวก็ จบเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยว วันไหนผมว่างผมก็จะมาถ่ายตรงนี้ครับมาไปก่อนครับ บาย